สวัสดีครับ KCTV คนทุนน้อยทำเกษตรครับวิดีโอนี้นะครับจะพาท่านมาพบกับคอกวัวคอกนี้ครับเราไปชมข้างในกันเลยครับว่าข้างในคอกนี้เขาจะดูแลวัวเขายังไงแล้วเขาก็วางแผนผังของคอกเขายังไงนะครับไปดูกันเลยครับ อันนี้เขากางมุ้งเลยนะครับเนี่ย อ๋อนี่เขากางมุ้งเลยนะลุงเนาะ
ครับ
กางมุ้งให้เลยกลางคืนเอามุ้งลงป่ะครับ
เขาเอามุ้งลงกลางคืน
ช่วงนี้เหมือนวัวผอมเนาะใช่ไหม มันผอมนิดนึง มีที่ใส่ฟางนะครับนี่ใส่ฟางให้วัว เป็นแบบนี้ครับ นี่ เขากางมุ้งด้วยนะครับกางมุ้งนี่กางมุ้งด้วยผ้าเขียวผ้าแลนะครับ ยังมือแรงครับยุงใบยุงกัดครับ นี่เขามีหลอดไฟไล่ยุงด้วย นี่ครับหลอดไฟไล่ยุงสีเหลืองๆนอกจากหลอดไฟแล้วก็มี ผ้ากันด้วยโอ้โห หลายขั้นตอนครับคอกนี้ นี่เป็นสภาพโดยทั่วไปของคอกวัวคอกนี้นะครับเนี่ย มี ที่ให้หญ้าแล้วก็ มุ้งคลุมไว้กันยุงครับ ตรงฝั่งนี้ก็เป็นควายครับเนี่ยควาย นี่คือลักษณะของโรงเรือนนะครับนี่โรงเรือนเป็นแบบนี้ครับโรงเรือน ก็ทำจากเหล็กครับ เสาปูนแล้วก็ ออกนะครับเนี่ยออกแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นกั้นๆไว้แบบนี้เลยครับ อันนี้คอกนี้อยู่ติดถนนเลยนะครับ แล้วก็จะเหล็กกลมๆครับออกติดไว้ นี่เลยนะครับคอกเขา แต่ลักษณะวัวนี่จะผอมนิดนึงนะครับเนี่ยดู ค่อนข้างผอมนะครับคอกนี้ ก็โรงเรือนก็น่าจะหลายบาทนะครับเนี่ยดูจาก วัสดุที่ใช้ทำ สำนี้ครับขอบคุณครับ KCTV คนทุนน้อยเฮ็ดเกษตรครับ